ผมจะมา unbox กล่องของเล่นกันนะคะ แกะกันเลย ข้างในก็จะเป็นของเล่นธรรมดา นี่นะ มาดูกันแรกกันดีกว่า นี้นะคะ อันแรก อันนี้ก็จะเป็น แรงมาก มันเป็นแบบว่าขนถ้วยขนมครกอะดูดิ
ไม่ใช่ก็
ใช่
จานขนมครกก็แหละ
นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะ กระทะขนมครกอะ
กระทะขนมครกแต่มันทำได้จริงนั้นอ่ะ
นี่ แลชอบมาก ถืองานก็คือดีมากเลยนะคะ
เอา อย่าทำให้มันขาดได้ห่อกลับ
ก็จะมีตะปุ่มตะป่ำเล็กๆน้อยๆนะคะ
หนึ่งชิ้น
ต่อไปจะเป็นชิ้นนี้นะคะ ห่อดิบดีมาก แต่ว่ายังไม่ได้แกะ เราจะมาแกะกันนะคะ
เอาจากคัตเตอร์ไอ้นี่เอาออกไอ้นี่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  หุยนานมากเลยนะเนี่ย
อืมไปคิดว่าป้าเล็กจะมีอ่ะ
บอกว่ามีกูเก็บ
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
ใช้คัตเตอร์ไม่ได้ มันจะดูไม่ดี แต่โดนแบน ไม่รู้ว่ามันจะคืออะไรนะคะ อุ้ย ของพวกนี้โคตรเลยอ่ะ ทุกมันเป็น อุ้ย
กระทะ
เป็นกระทะนะคะ มีที่จับด้วย ถ้าให้มาขนาดนี้จะมีตะหลิวด้วยนะ
ลองดูดิ
<laughs> ชิ้นที่สองนะคะ แกะอันนี้ดีกว่า นี่นะคะ อุ้ยอันนี้เป็นโคก อันนี้ก็คือบางมาก นี่ค่ะ อันนี้คือโคก มีลายด้วย เป็นลายดอกไม้ อืม ที่สาม ต่อไปชิ้นที่สี่นะคะ
หม้อแน่เลยนะ
อืม แต่ว่ามันเป็นหม้อแบบไหนกันนะ มีของข้างในด้วย
เฮ้ยทำไมต้องแกงแกงวะ
ฝา เกะยากเลยนะ อืม อุ้ยมันเป็นอ้อยฝาไอ้นั่นฝาหนมครกทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนมครกอยู่ไหนอะการหนมครกนี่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 
อะไรอ่ะ เออ
นี่อันนี้คือตัวใช่
ใช่เหรอทำไมมันเยอะจัง
นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นฝาหนมครก มาพอดีด้วยแสดงว่าฝาหนมครก
อ้าว
นี่ค่ะ อันนี้ระวังแตกนะแตกง่ายมากอันเนี้ย <laughs> ชอบอะ คิดแค่ก่อน อันสุดท้ายป้าเล็กคิดว่าอะไร คิดว่ามันคืออะไร
อันนี้มันหม้อนะเตา
ถั่ว อันนี้อะนะ
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
นี่อันนี้กระทะที่เราแกะได้ ฟังก่อน แล้วคือเขาห่อแบบดีมากทุกคน
เดี๋ยวเราทำพังมาแล้ว
ต่อไปชิ้นสุดท้าย ไม่มีของ เออน่าจะน่าจะนั่น
เตา
หม้อ ไม่หม้อก็เตา ถ้าเตาอะที่บ้านหนูมีนะแต่ไม่รู้หายไปไหน ซื้อมาตั้ง
เตาเล็กกันเนอะเออเสียดาย
แต่ที่ ร้านยี่สิบอะพ่อซื้อให้อ่ะอุ้ยเตา
ไม่ไอ้ปิ่นลืมเอามาจากตรงนั้นไงเออ
เตา
ไอ้ปิ่นลืมเอามาจากตรงบ้านที่ย้ายมาไง
อันนั้นอ่ะร้อยยี่สิบบาทหนูซื้อที่ร้านยี่สิบอ่ะได้ทั้งหม้อทั้งนั่นเลย
เสียดาย
เตา น่ารัก ดูดิ
เออแม่งน่ารักดีว่ะ เฮ้ยมันติดติด
อืมอันนี้คือเตา มันก็จะเป็นตะแกรงใส่เตา ใส่เข้าไปใช่ไหม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ทำอะไรก่อนดีวะ
ไม่เอาเอากล่องออก เอากล่องออกเอาของเข้าไป
นี่ใช่ไหมทุกคน เออไม่ติดหน้าอ่ะ ห้านาทีอะที่เราแกะ
โหนานด้วย
เออ นี่ใช่ไหมอันนี้ใส่ก่อนเก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นกระทะใช่ไหมไว้ทำอะไรนั่นแหละ ใส่ไว้ อันเนี้ยก็จะเป็น ตั้งขายใช่ไหม ส่วนนี้เป็นส้มตำแต่โคตรบางอ่ะดูดิ บางมาก
เออ แล้วเราเอาครกข้างล่างก่อนนะ
อ่ะมาดูว่าเราได้อะไรบ้าง
น่ารักเลยอ่ะ
เหมือนจุกนมเลย อันนี้สวยสุดแล้ว <laughs> ในบรรดา โตแล้วยังซื้ออะไรมาเล่นอีก
โอ้ยนานแล้วหลายปีแล้วเป็นเนี่ย
เออยังดีว่ามันไม่แตกแล้วเนี่ย
โอ้มันห่อขนาดนั้นมันจะแตกได้ไง
นี่
เฮ้ยมันอย่างนี้มันเป็นดินเผาก็ก็ต้องมันจุดได้จริงอะนะ
โอ้ยดินเผาจุดได้จริงนะแต่ถ้าใหญ่หน่อยก็จุดได้นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
กดถ่ายวะเนี่ย
ถ่าย